ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ขู่สู่คนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางทีมงาน พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดกับมานำตามหาเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่มาของสามงวดติดๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อของแม่ชีเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อาจารย์เด็ดอาจารย์ดังอยู่ไสเฮาก็นำมาหาเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาขอเพิงบารมีเพิ่นเด้อพี่น้องค่ะ ที่มาของตรงๆหลายงวดติดค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเขาไปเบิ่งในคลิปแล้วก็แตกบนแตกล่างโอ้บ่ได้แท้มันปูล่องหนนี้บัด
นี่
แล้วจังว่ามาเถอะแม่แล้วว่ามา
เขาเห็นแค่ไม้เท้าปูนเนี่ยโดนเขาติดตามเมื่อวันเขาโทษถามเลย
ค่ะ แต่ที่แน่ๆงวดนี้ฟันไปที่เก่าผู้ใดวิ่งนี่รับรองบ่เสียเงินเนาะปูเนาะ
เนี่ยล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่เสียเงิน96เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
แล้วไปทำมึงยัดได้ชีวิตเลยมึงก็มาท้ายปูบอกว่าไปผู้ศิษย์ปูคุณสนิทว่าผู้ใดจะได้เอาโทษถามมึงก็บอกเลย
ค่ะ
นี่บอกเลย
ค่ะ
ว่าปูไม่ได้บอกหวยเลยว่าพ่อก็บอกเขา
ค่ะสาธุค่ะ
อยากได้อย่างมึงก็ต้องเวลาถูกหวยมึงก็ต้องมา คน บริจาคปูนี่แล้วปูเอาเงินปูไปซอยไป
ค่ะซอยเฮ็ดซอยสร้าง
อันนี้
<laughs> บ่ยากปูบ่ยากค่ะว่าแต่มันมาโอ้ FC มีแต่ผู้ใจดีๆปู
ต้อง
ส่วนมากมันมีตั้งแต่พอเขาเจ้าตามแล้วเลขมันหลุดจังซี่นะปูเขาเจ้าก็เสียเงินนำ4-5งวดก็ทันได้ฟื้นจังซี่ปู
วะปูถูกมาปีนะปู
ถึกเบิดปีแม่นบ่ปู
ปีเลยเปิดปีเลยปีเลย10
โอ้ค่ะ
งวดนะ
10งวดติดมัน
10 งวดนะพีบ่เกินงวดสองงวดนอกจากเรียกเบิ้ลเข้ามา
โอ้ค่ะ
เบิ้ลเขาโลดแล้ว
ถ้าเบิ่นเขามันค่อยสิหลุดแม่นบ่ปู
แม่นี่นักเทียมมาเขาลังเรื่องคันแม่ให้16หางมีเขาลังเรื่องคันแม่เก้าหาง บางทีก็ทักลังเทิงได้เห็น
ค่ะ
แต่นี่ให้จัดเป็นหน่อยๆอ่ะเขา คิดว่ามัน
ซ้ำเลขที่ปูบอกมามันเข้าล่างเข้าบนนี่มันก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่เด้เนาะปูเนาะ
รถมัน คุ้มเลยคุ้มเลยคุ้ม
คุ้มเลยแหละคันเข้าทั้งล่างทั้งบนแฮงได้กำไรหลาย
เห็นปูยีบอกว่าที่มันเขา ปูว่าอ้าว FC แต่คนมา ลาออกจากงานมาเล่นหวยม้วนเลยถูกปุ๊บถูกกระปีกู แสบมันก็ดังว่าให้
โอ้
บุญฟังปูว่ามันก็อ่านเขาไปมันไปเขาหูเขาคนติดตามมาว่าบอกสู่ ต่อไปนี้พวกเอ็มไม่ต้องทำงานลาออกจากงานมาเลยมาเล่นหวยกระปูเนี่ยรับรอง
โอ้
รวยด้วยกันทุกคนว่า ทั้งเรา มันเขาหูมันก็เนี่ย มันอยู่กับคนว่ากระเทียบเนี่ยมันไปท้ายซื้อก็ไม่ได้แล้ว
โอ้ ค่ะแม่นแม่นค่ะจนสามารถที่ว่าลาออกจากงานมาเล่นหวยมาเล่นมาเสี่ยงโชคโดยตรงนี่ก็ได้เลยแม่นบ่ปู่
สิได้ทั่วสิ
โอ้ ค่ะ
ว่าจั่งใดก็ค่ะ ปู่ลาออกจากงานมาเล่นหวยกับปู่เลยบ่ค่ะ
โอ้ 10งวดติดบ่ลองมึงตัว
ค่ะ
แต่บุญเอาไปลงใส่คนมันเลยติดบนน้อยเป็นไงคน
10 งวดติดพุ่นบ่ค่ะปู่
ว่าผูกปีโอ้ผูกว่าถูกปีทุก เปลี่ยนปีเลยผมหลุดงวด
ป๊าดพี่น้องค่ะเอาไปอยู่ไสพี่น้องเอา
เอาบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อเฮาไปอยู่สายมาหอดปูแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้มาหอดปูแล้วพี่น้องเอ้ย
มาตามปูเด้อ แต่ที่เด่นๆก็คือวิ่งเก่าเนาะค่ะปู
วิ่งเก้าวิ่งเก้า
ค่ะ
ค่ะวิ่งเก้าไม่เสียตังค์ค่ะพี่น้องค่ะ
มีเก่านี่นำโหลดเนาะค่ะ
มี FC Pora Pharoi อยู่ปูทางทีมงานนี่ ว่าไปหาเลขวิ่งแม่นๆให้แน่เพิ่นว่าเพิ่นเล่นเลขวิ่งวิ่งหลายพร้อมได้ปูทั้งสายใต้สายใต้วิ่งหลาย
สายใต้วันนี้ขอกันวิ่งตัวละแสนนู่นนะ
ค่ะแม่นแม่นค่ะปูโอ้นี่เด้อค่ะพี่
ตัวละแสน
วิ่ง
น้องค่ะ
แสนหนึ่งแสนหนึ่งได้ 300,000หมื่นได้30,000ใช่
เก่าไปเลยพี่น้อง
ค่ะแม่นค่ะปู
ไหม แต่ว่าเขาเห็นแต่วิ่งปีนึงเพราะเราเห็นยัง
เออปีปีนึงบ่ต้องเฮ็ดงานเลยพี่น้องเอ
ก็เห็นงาน้เอาเวลาไปเฮ็ด
ยหาใส่ได้
งานเสริม
ค่ะอืม
ไปแล่นมอไซค์รับจ้างเนี่ยเปลี่ยนนั่นนี่เนี่ยขายของก็แรกไปถึงเวลาหวยเขาก็เล่นหวยวิ่งหวย
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
การลงมันมีความเสี่ยงแต่ว่าเสี่ยงน้อยที่สุด แต่ว่าการก็เลขวิ่งบ่เสี่ยงเนี่ยดิ
ค่ะ ค่ะ
มันเข้าแน่นอน <laughs> เลขวิ่ง
ค่ะเลขวิ่งนี่เขาแน่นอนรับทรัพย์แน่นอนเนาะปูเนาะอืม
แน่นอนเนี่ย เพราะว่า ซื้อหมื่นมันได้30,000เนี่ย20,000ได้60,000เดือนละ60,000เอาจะกินโอ้แล้ว
ค่ะ
<laughs> เงินเดือนละสมุนตีมันนะ
ค่ะค่ะ
<laughs> แบบนี้
โอ้ฮอดเดือนละ สองงวดนี่เดือนละแสนนี่ก็กลายเงินเดือนแล้วเนาะปูเนาะ
เดือนละ60,000คิดเบิ้งอะไรอยู่เมื่อครั้งนี้เขามีเงินเขาวิ่งตัวละแสนเดือนละ 600,000
ค่ะ
ค่ะปู
นายกมันตีมันแล้ว <laughs> ไม่ทอเลย
ค่ะ เออแม่นปูแม่น
เดี๋ยวแต่ว่าเขาบอกเรียกปูเขาที่กล้าฮับบ่ล่ะเขาหูมาจะไปให้เขาหู
ค่ะปู
ของปูลงหนนี่เนาะค่ะเนาะ
นะ เนี่ยก็จะให้เขาหูนะขนาดเปลี่ยน
ค่ะโอ้สุดยอดอีหลี
ว่า หลวงปู่สุรินทร์
ค่ะ
เนี่ยหลวงปู่สุรินทร์ก็ในคลิปก้อนเนี่ยเวียน10 ล้าน
ค่ะค่ะ
คือแล้วเปลี่ยนปู่หลวงโขนเขาจำได้คือเขาจำ
ค่ะ
จำได้อยู่
ได้เอกลักษณ์ไม่เท่า
ก็
เขาจำได้เขามาถามว่าใช่คนเดียวกันไหม
ค่ะ อืม
คนเดียวกันบัดโทรมาจากไหนพูด ก็ไปเพจในลำปางโทรมา
ค่ะ
จ้าปู
มันหลายเลย
ค่ะ
ปู่ลูกศิษย์หลายทั่วประเทศหลายอยู่ดอก
อืมค่ะปู่ทั่วโลกพู้นแหล้วปู่คันจังบุญพระรวยเขา Pora Pharoi เขาก็ทั่วโลกหรือว่าช่องใหญ่ๆเขาเจ้าเองก็ทั่วโลกคือกันปู่
แต่ บุญเอาไปลงมันได้ไม่หน่อยบุญเอาไปว่าเนี่ยบุญ
โอ้เพิ่นว่าได้วิวเป็นล้านๆเพิ่นว่ามาแต่แม่เจ้า
ให้ลูกได้ล้านๆเนี่ยเด้อปูเด้อ
<laughs> สาธุให้ลูกได้นำเด้อเด้อปู่
สาธ
ไหนมันก็
เด้อ
ุ
ได้แท้ละ
ค่ะ
สาธุ
ยังมาหา
เก้า
ค่ะปู
ปูเลย
พี่น้องค่ะ996แล้วค่ะพี่น้องเด้อค่ะเอา
นี่บางนี่บางที่ให้ไปเริ่มเล่นไม่ว่าข้ามากับพระฝั่งนี้เอาไปปล่อย
อืม
เปลี่ยนแสนวิวครบ หัดเล่นครั้งแรกเองนะ
ข้ามากับพระติปู่อืม
ช่วงมันเคยเอาไปปล่อยลูกติดปูน้อยมันบอกให้ก็บอกบุญหัดให้มันเล่นไปออกครั้งแรกเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ
ข้ามากับพระติปู
โอ้ข้ามากับพระ
ข้ามาก็พระ
ผู้ใดอยากรวยวิ่งไปเก้า
ผู้ขากับที่ข้ามากับพระคือกันแล้ววันนี้พี่น้อง
อยากรวยซ้ำอีกเนาะค่ะอยากรวยซ้ำอีก96เนาะปูเนาะ คือว่าตัวนี้ปูนี่เคาะให้ออกเลยค่ะพี่น้องค่ะให้ว่าปูนี่ คุบข้อไว้เลยเนาะปูเนาะ
เนี่ย
ปูผ้ารวยนี่ละ10
ตัวนี้
ปีก็บ่ผ่านเนาะปูเนาะ
10 ล้านพารวยค่ะพี่น้องค่ะปู
สุดยอดอีหลีค่ะพี่น้อง
ปูมันเข้ามาแต่29ปูแต่09มาปูน่ะมาเรื่อยๆมาเลย
ค่ะ
ตอนนั้นเขาไปทายอยู่หนองก้า
ค่ะ
ทายหนองก้า พวกโอปอ
ค่ะ
บ่จากเจ้า มันยังบ่เสีย
ค่ะ
เนี่ยไปมางวดสองมาเข้า25จะพูดมาตลอดนะเขามาตลอดเนี่ยมันดังมาตลอดเนี่ยคลิปเล็กเป่าตลอด
ค่ะ ค่ะเฮาจอครูบาอาจารย์ที่ให้เลขดังนะเฮาก็อยู่รอดปู่วิวเฮาก็ได้
แม่น
ค่ะ มันก็สิเป็นจังซี่ล่ะเฮามานำสายเลขเนาะปู่เนาะ
ถ้าเขาเห็นปูเขาเห็น รูปตัวนี้นั่นเขาบอกโคตรพานแล้ว
ค่ะ
รับรองมึงมีคิววิทย์คือไกล
ค่ะ โอ
ได้โลดเหลือ้แล้ว
สาธุปู่สาธุ ปู่10 ล้าน ปู่ร่องหนสุรินทร์ค่ะ พี่น้องค่ะ
วิ่งเก้าพี่น้อง
96
จัดไปค่ะพี่น้องค่ะ
เป็นบุญแล้วมื้อนี้เฮาได้มาเห็นปู่ก็ได้
ค่ะพี่น้อง
ค่ะ หมูเฮงเป็นตาได้วิวล้านนำเขาบ่ปู่
ได้
เป็นตาได้โชคได้มานำ
สาธุ
ได้
บ่ปู่
สาธุปู่
ไม่คิดว่าได้
ค่ะ
สาธุค่ะ
ได้อยู่แล้วไม่คิดว่าได้
ค่ะสาธุสาธุปู่ ให้ว่าตำนานนี่บ่ธรรมดาเนาะปู่เนาะที่ไปที่มาก็ได้เนาะปู่เนาะถูกเบิดปีพี่น้องค่ะถูกเบิดปี
แม่น
อันนี้สำคัญปู่ร่องหนนี่ค่ะ พี่น้องค่ะ
กูแล้วคนนี้บ่เนี่ยวัดตั้งให้บอก <laughs> บุญ
ให้บุญเขาเลยเถอะ บุญเขาเลยมาสัมภาษณ์นั่นเพิ่นสัมภาษณ์ดูเดือดก็ลูกได้ลูกยังเป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นอยู่ค่ะนั่งเดินห้อยตามเพิ่นคือกันล่ะค่ะ
แม่นแม่น
เพราะว่าเพิ่นเป็นทางสาย YouTube เนาะค่ะปู่เนาะ
เนี่ยปูคนก็ว่าเป็นนะบอกว่า ถ้ามึงอยากถูกแล้ว มา ซื้อเลยถ้าบ่ถึงมาเอาเงินคืนกับปูได้เลยมาเอาคืนเขาก็ บอกน้อยไปมันไปหลายเลยไป เขาเข้าใจว่าคนมาสัมภาษณ์ก็ได้
ค่ะค่ะว่าจนการันตีเพิ่นแล้วเนาะปู่เนาะมั่นใจเนาะ
กรันตีมั่นใจ
มั่นใจไม่ถูกเอาเงินคืนเลย มาเอาเงินคืนกับปู่ล่องหนได้เลยอ้าวอย่าว่าเด้อพี่น้องเอ้ยปู่ล่องหนได้ผู้ใดบุญมีก็ค่อยเห็นเด้อพี่น้องเด้อเนาะปู่เนาะ
แม่น
ฟังแต่สายยาปู่โลดค่ะ พี่น้องค่ะ ผู้ใดอยากลำดักรวยนำไปที่เก่าค่ะ พี่น้องค่ะ สายเมอยสายแลนสายออกกำลังกายพี่น้องค่ะ ถ้าอยากได้เงินหลายก็วิ่งก็เป็น96เนาะปู่เนาะ
แม่น
ปู่เฮาบ่ธรรมดาพี่น้องไม่ถูกมาเอาเงินคืนกับปู่ได้เลยพี่น้องค่ะ
นั่นแหละ
นี่ละที่เด็ดของปู่ล่องหนเฮาเนาะปู่เนาะ
แม่นนี่แหละที่เด็ดละ ได้มันก็ได้แน่ๆบ่พลาดบ่พลาด มาหาปู่บ่ค่อยพลาดคนหรอกมา
โอ้สาธุปู่สาธุ
ปีกายวิ่งไปเขามาพอคน ไม่ที่ ที่เขา มานำปูน่ะ
ค่ะ
คือ FC ที่มา
ค่ะ
นำมาปูนั่นแหละมาปูแล้วเห็นแนะนำเห็นไหมโอ้จากแม่ซี
ค่ะ
มันก็ลูกศิษย์ลูกหาปู อีชีก็ให้ไป6 2 6มึงเขาจะ26มาก็เลยหลังตุ้มมึงเคยแม่ซีก็ได้
ค่ะ
แล้วก็ไปทายพูนทายก็
แต่ของเมซี่ปล่อยมาผู้เดียว
ไปกับปู
แต่เพิ่นปล่อยนี่ แต่ปู่ปั้นขึ้นมานี่ แต่ที่แน่ๆติดๆเลยนี่คือ3งวดแล้วแม่นบ่ปู่
แม่น
3งวดติด
แม่น
ค่ะที่มาของสามงวดติด ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ท่านได้เห็นโตเมซี่ให้มันล่องหนนี่จากเฮาอีกซะปู
แม่น ดังเด่นตัวบ้าลูกศิษย์ ทางว่า
<laughs> เนาะ
โอ้ยเขาจะว่าวันที่15มาอีกเทียนึง
ค่ะ
วันที่15ว่ามันก็บ่อยากปล่อยยายมัน เขาอยากอันนี้อยู่บ่ยังเขาจะเปิดดวงปนนี่โยมขอดวงให้มันอยู่
อืมค่ะ ให้เฮงๆปังๆวันที่15ต้องมาพ้อกันอยู่เนาะปู่เนาะ
แม่นแม่น
ค่ะ
สาธุ
มาสวยเนี่ยมาสวยๆเท่านี้ก็ได้
ค่ะตามต่อเด้อค่ะพี่น้องเด้อยังก็ปู่ หูบอลแล้วลูกก็สิมาจำเอาแต่เช้าๆพุ่นแล้วลูกก็ได้ <laughs> สาธุปู่สาธุ
โชคดีโชคดี
ค่ะ
โชคดีไปวันที่15พ่อ
ค่ะสาธุเจ้าค่ะปู่สาธุ
วันที่15จะมาสามไปสีหรือไม่ก็ได้
ค่ะ
15